เป็นวันโกนวันพระ ตามปกติแล้วในวันเช่นนี้ ในขณะที่โยมใส่บาตรพระจะต้องสวดพหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง แต่วันนี้ไม่สวด อาตมาไม่ค่อยสวด ข้าจะสวด เวลาใดโยมมาถึงไหว้พระ สมาทานศีลแล้ว ให้โยมใส่บาตรเรียบร้อย ถวายสังฆทานแล้วจึงค่อยสวด เพราะว่ามันไม่ เคารพธรรม ในขณะที่อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนยังนบมืออยู่ พอพาหงสหาตามาพินิมลุกยาบโลดบานี้ใส่บาตร หลังคนประกองก้นก้นมั่นมาทั้งพระพี่ก็มี พระก็เลยนั่งนบดากไม่ออกพอออกอยู่กับมีบาตรเนี่ย เพราะเป็นบ้านนี่ดอกบ้านอื่นพุ่นเดิมเคยเห็น หันหน้าใส่ไม่พอมาหันทางหลังใส่ย่านบ่แล้วไว้ พระก็นบมือสวดพาหุงมันอะไรกันแน่ ไม่เคารพ ความจริงพาหุงนั้นเราเข้าใจผิด เข้าใจว่าพาหุงสหัสโอ้เนี่ยคู่หุงเข่าละตัวในบาทเนี่ยว่าสันใส่ทำไมเฮ้าว่าสัน แปลบาลีเถื่อน พาหุงนั้นเป็นการฉลองชัยชนะ8ประการของพระพุทธเจ้า ก็เลยมาสวดบัดนี้โยมก็ชนะเหมือนกันตันเตสสาตยมังคารานิด้วยเดชยมงคลนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีชัยชนะเหมือนกัน